กินเผ็ด กินเหล้า ไม่กินผักก็เป็นร้อนใน เครียด โกรธ นอนไม่พอก็ยังเป็นร้อนใน สรุปเจ้าร้อนในเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำไมคนจีนถึงชอบทักเหลือเกิน ว่าระวังเป็นร้อนในนะ มา เดี๋ยวเล่าให้ฟัง อาการร้อนในหรือภาษาจีนจะเรียกว่า 上火 อาการที่พบเจอได้ก็คือจะเป็นตุ่มหรือเป็นแผลในช่องปาก ไม่ว่าจะเป็นที่ริมฝีปาก ลิ้น หรือกระพุ้งแก้มก็ตาม เอาจริงไอ้เจ้า 上火 หรือร้อนในเนี่ยก็ยังไม่สามารถสรุปได้แน่ชัดว่าสาเหตุเกิดจากแบคทีเรีย หรือเกิดจากอาการผิดปกติยังไงบ้าง อย่างไรก็ตามทางแพทย์แผนจีนเป็นศาสตร์ที่มองว่าร่างกายต้องมีความสมดุล ทั้งธาตุยิน ความเย็น และธาตุหยาง ความร้อน ซึ่งเจ้าหยางความร้อนเนี่ยเขาก็มองว่าเป็นไฟในร่างกายนั่นเอง ที่เป็นปัญหาเนี่ยก็เพราะไอ้เจ้าอาการร้อนในมันดันเกิดได้จากทั้งสองสาเหตุนี้เนี่ยสิ สาเหตุที่1 实火 อาการนี้เกิดขึ้นจากการรับความร้อนหรือธาตุหยางเข้าร่างกายมากเกินไป จนธาตุหยางเกินความสมดุล เช่น ตากแดดร้อนๆนานๆเกิน อากาศร้อนตลอดเวลา กินของเผ็ดมากเกินอะไรแบบนี้ วิธีการแก้ก็เลยจะแนะนำไปที่การบริโภคของที่ทำให้ธาตุหยางมันลดลง เช่น พวกกลุ่มเหลียงฉามะระ หรือเก๊กฮวย สาเหตุที่ 2 เป็นสาเหตุที่เกิดจากอาการยินพร่อง หรือก็คือธาตุยินเนี่ยมันลดลง จนกระทั่งธาตุหยางมันเลยแสดงความร้อนออกมา อาการนี้ถ้าเกิดว่าเราไปกินของที่ช่วยลดหยางอีก จะพากันป่วยหนักเข้าไปใหญ่นะ ซึ่งเจ้ายินพร่องเนี่ยมักจะพ่วงมากับอาการอ่อนเพลียรู้สึกหมดแรงไม่อยากทำอะไรไปด้วยทางแพทย์แผนจีนก็เลยมักจะแนะนำให้ทานอาหารที่เสริมธาตุยิน เช่น รังนก เห็ดหูหนูขาวหรือสาลี่ แต่ยังไงก็ตามถ้าหากเป็นร้อนในยังไงไปหาผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะ ใครเบื่ออาการร้อนในบ้างคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันหน่อย